สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Fat Game อีกเช่นเคยนะครับ อยู่ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม นะครับ ก็กำลังจะเปิดในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่เลื่อนน่าจะประมาณ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ โอเค วันนี้นะครับเรามารีวิวทางด้านอาชีพพัดนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ผมต้องบอกว่า skill นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรียกว่า skill หรือกระบวนท่าก็ได้นะ <laughs> คือมันเยอะจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า skill ของตัวพัดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ skill นะครับเบื้องต้นมาให้อยู่ที่สี่ skill นะครับแบบยังไม่ได้เลื่อนเลเวลนะครับถ้าเลื่อนเลเวลแล้วนะครับก็จะมี skill พวกนี้ขึ้นมานะครับเห็นปะสามารถเรียนรู้ได้นะครับสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เป็นเรื่องปกตินะครับตรงนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้เลยโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า skill ของตัวพัดมีอะไรกันบ้างนะครับการโจมตีปกตินะครับนี่เลยนะครับกดตีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อครบกำหนดของมันใช่ปะตีครั้งที่สี่ไหมนี่ฮะก็จะมีการโจมตีแบบวงกว้างนะครับนี่ครับตวัดออกไปอย่างนี้มี damage นะครับโอ้ดูดิฮะโอ้โอเคนะถือว่าตีแรงนะครับมี damage ใช้ได้ครับไปดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับสามารถเลือกวางได้เลยนี่ครับเป็นวงน้ำอย่างนี้นะครับแต่ว่าทำไมมันแป๊บเดียว <laughs> ดูใหม่นะทำไมมันไวจังอะวงน้ำแค่นี้เหรอน่าจะมี damage ที่แรงกว่านี้นะ skill ที่หนึ่งอย่างนี้เลยนะครับมี damage เล็กน้อย skill ที่สองครับปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับแต่ว่ามันได้ stack ตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมนะครับมี stack ตรงนี้ให้ดูด้วยนะครับ stack ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้มาปลด gauge ตรงนี้นะครับ gauge ตรงนี้นะครับเอาไว้เปลี่ยน skill นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับจะผลักศัตรูออกไปอย่างนี้เลย skill ที่สามนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับวางโยกไปอย่างนี้นะครับเหมือนตัวละครเราจะมีขอบอะไรตรงนี้หรือเปล่านะเป็นโล่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับลองดูนะดูอีกรอบนะครับปึ๊บกด skill ปึ้งเป็นอย่างนี้นะครับเห็นปะมี damage นะครับอันนี้คือเวลมันยังน้อยนะครับหลายคนจะมองว่าพี่ทำไมไม่แรงเลยอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเวลมันยังน้อยครับเออเดี๋ยวผมเรียกตีหมูดีกว่านะครับจะได้ง่ายหามาป่าเยอะๆก่อนโอเค skill ultimate นะครับมาดู skill ultimate นะครับวงกว้างนะนี่ครับมันจะดึงดูดนะครับศัตรูเนี่ยมารวมกันเลยแล้วก็มี damage นะครับโหกระเด็นออกไป skill ที่สามนี่ครับ skill ที่หนึ่งครับนี่เป็นวงอย่างนี้นะครับแต่ว่า ultimate เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะมันจะดึงศัตรูเนี่ยรอบๆเนี่ยมารวมกันแล้วทำ damage นะครับนี่ฮะดูนะปึ๊บโอ้โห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 สุดยอดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู เกจตรงนี้นะครับเป็นเกจเปลี่ยนกระบวนท่านะครับมาเมื่อกดแล้วนะครับจะมี damage ด้วยนะผมว่า damage น่าจะแรงนะ ลองกดดูนะครับ ปึ๊บเข้าไปโอ้โหสองพันสี่ โอ้โห damage แรงมากนี่แบบยังไม่ได้ของนะ damage แรงมากกดได้อีกนะครับ ปึ๊บเนี่ยรอบนี้ไม่แรงนะครับรอบนี้แค่เท่าไหร่วะแค่สามร้อยกว่านะรอบแรกเนี่ยรอบเปลี่ยน skill เกจอะโคตรแรงเลย สี่ร้อยแต่ว่าถ้าแบบเราใช้ skill แล้วมันขึ้นแสงตรงเนี้ยผมว่าเกจเกจน่าจะแรงมากนะครับแต่ลองดูใหม่นะผมเปลี่ยนดูนะครับ อ่าพยายามทำให้มันแบบเรืองแสงตรงนี้นะครับเปลี่ยน skill นี้มาครับมาดูกันนะครับ skill ที่หนึ่งครับ นี่ฮะเราจะเสีย stack ตรงนี้ไปนะครับเมื่อเราใช้ skill นะเสีย stack ตรงนี้ไป เมื่อเราเปลี่ยนกระบวนท่ามันจะเป็นตัวตีใกล้ทันทีเห็นไหม นี่ฮะตีใกล้นะครับ โอ้โหเอฟเฟกต์แบบอลังการมาก ดูเนี้ย อุ้ยลองตีธรรมดาดูครับ นี่ฮะ skill ที่หนึ่งครับปึ๊บพุ่งเข้าไปฟันอย่างนี้นะครับเสียเกจเห็นปะเราเสียเกจนะ skill ที่สองครับ วงกว้างนะครับเอาโดนหมดเลยนี่โดนหมดเลยเฮ้ยใช้ได้อีกรอบใช้ได้บ่อยนะ skill สองอะ ดู skill ที่สามครับ ปึ๊บดึงศัตรูเข้ามาในวงของเราและเราจะได้โล่เลยครับโอ้โหน่าเล่นมาก เห็นปะเห็นตรงนี้ปะเรืองแสงปะเรืองแสงแล้วนะครับ เกจหมดคือเรืองแสงเลยเห็นปะผมต้องเก็บ stack ใหม่ครับในการเก็บ stack ก็คือใช้ skill พวกนี้แหละแล้ว stack เราจะได้ครับเห็นปะ ปึ๊บนะครับ stack ได้ปะ stack เต็มแล้วนะครับเมื่อ stack เต็มเราจะได้เกจเปลี่ยน skill ตรงนี้ กดใช้แบบแรงๆดิ พึม สองพันห้าร้อย โอ้โห โคตรสุดเลย โหแรงมากนะครับ เฮ้ย โอ้โหแล้วอีแบบนี้คือ ผมว่าโกงนะ คือ damage มันแรงเกินไปอ่ะ อันนี้คือผมยังไม่มีของนะครับเป็นเป็นเลเวลเริ่มต้นนะยังไม่ได้มีของเลยนะครับ โหแรงมากเฮ้ยตัวนี้บอสหรือเปล่าเฮ้ยน่าจะเป็นบอสอ่ะ มาดิมาดิ stack เต็มแล้วนะครับแรงๆเลยปึ้มเข้าไปโอ้ยแรงมาก นี่ฮะมามา ผมกด auto เลยปะ ดูฮะ นี่ครับตีใกล้ได้ตีไกลได้ครับมีโล่มีเกราะนะครับเปลี่ยนแปลง skill ได้ตามแบบ ที่เราต้องการเลยอ่ะนั่นก็แปลว่าตัวนี้นะครับเมื่อเราปลดล็อกเลเวลนะนี่ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถแบบแปลงได้เรื่อยๆอ่ะ skill ที่เราแปลงมันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงนะนั่นแปลว่าตัวเนี้ยจะมีทั้งหมดอยู่ แปด สอง สิบหกอ่ะก็จะประมาณสิบหก skill นะครับเซตแรกเนี่ยมันมีสี่ใช่ป่ะมันเปลี่ยนกระบวนท่าเนี่ย อีกสี่รวมเป็นแปดแล้วสมมติถ้าเราปลดล็อกเวลสิบห้าเวลยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเราก็จัดเซต skill ใหม่มาใส่แล้วเราก็กดเปลี่ยนแปลง skill อีกรอบก็คือเปลี่ยนกระบวนท่า นั่นก็แปลว่าเราจะมี skill ทั้งหมดที่เราใช้ก็คือสิบหก skill ด้วยกันโอ้เยอะมากเลยโอ้โห ตัวพัดนี่คืออะไรจะขนาดนั้นนะครับ โอ้โหสุดยอด พึ่มผมชอบอันนี้แรงมากอะ่ะ แล้วเวลาแบบเจอ พี วี พี นะ โดนทีเนี่ยมีร้องนะ โดนทีมีร้องนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเก็บ stack ตรงนี้ให้ครบอะ stack ตรงนี้มันก็เก็บไม่ยากนะครับ แค่เราใช้ skill ทุกอย่างครบ มันก็โอเคละ ตีใกล้ก็ได้ ตีไกลก็ได้นะครับ โดนล้วงก็สามารถแบบ ตีใกล้ๆได้อะได้หมดอะเออ น่าเล่นครับตัวนี้น่าจับตามอง แต่ละตัวนี่มีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นนะ ที่ผมแบบลองเล่นแต่ละตัวมา แต่ตัวพัดนี่รู้สึกว่า damage แรงนะ เริ่มต้น แรงมาก damage อะ โอ้โห สุดยอดครับ ดูนี่ฮะ โอ้โห ผมว่าตัวนี้หลายๆคนจับจ้องแน่นอนเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ไว้เจอกันนะครับในคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ